ครับ ฮัลโหลครับ ก็เรามาเล่นเกมผีกับเพื่อน นะ ฮัลโหลมึงได้ยินกูปะเนี่ย กูเป่าชิบหายเลยมันจะมีคนได้ยินกูปะเนี่ย มึงรู้เนี่ย พูดเหี้ยอะไร ไอ้ ไอ้เพื่อนเพื่อนไอ้
เอากุญแจไปแล้วเหรอ
เรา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 จะไปห้องไหนก่อน
เอากุญแจแล้วเหรอฟุก
มันมันมันเหมือนกันปะวะเดี๋ยวแป๊บนึงดู เออเราไม่ออกแต่ประตูมันไม่ออกมานี่หว่า
นี่นี่กุญแจนี่กุญแจนี่
อะไรวะเฮ้ยโอเคสวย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  ออกประตูไปเลยออกประตูไปเลย
นู่นนู่นนู่นแต่ผีอยู่ตรงนู้น
ไหนวะอยู่ไหน
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
มึงจะไปหาผีทำไม เชี่ยกูกลัว เชี่ย
ไม่ไม่กูไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนวะ เฮ้ยไปหาปืนฟุกไปหาปืนกันทางนู้นทางนู้นทางนู้นปิดห้องเครียดนี้ไว้
ปิดดิปิดดิปิดไม่เป็นอ่ะ ปิดไปไงวะ
กดประตูเฉย
กดแล้วมันไม่ไปอ่ะ ปิดแล้วโอเคโอเค
หาปืนหาปืนหาปืน
กูดูกล้องดูกล้องกูกลัว กูไม่ชอบเล่นเกมผีเชี่ย
มาเป็นปืนฟุก
จะตายตอนนี้กี่โมงกี่ยาม
มีอะไร ไม่มีกระป๋อง
ทุกคนจะได้เสียงกรี๊ดผมแน่ๆเลย ไม่มีตัวเลยไอ้ไอ้มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ ฟุกฟุกมาเก็บยาฟุกฟุกมาเก็บยานี่
ไอ้มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้อง
ไอ้มึงอยู่ไหน
อยู่ห้องนี้
ห้องไหนไม่รู้กูไม่เห็น
เฮ้ยไปไหนแล้วล่ะ
ช่วยกูด้วยมึงกลับมาที่เดิมได้ปะ
มาได้
นี่ไงนี่กูเจอแล้วกูกลัว
นี่ฟุกฟุกห้องนี้ห้องนี้
ไอ้กูได้อะไรไม่รู้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนวะ
มึงดูกูดิมึงอยู่ไหน
ที่มันถืออยู่ในกระป๋องที่มัน
มึงอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
มึงเดินไปไปมามันคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยกูว่ามันน่าจะเป็นเสียงนาฬิกาน่าจะเรียกผี
มันเป็นกระป๋อง
ไอ้ไอ้ไอ้ขนลุกไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ไอ้
มันยังไม่มายังไม่มา นี่นี่ฟุกฟุกมาเก็บยาตรงนี้
ไอ้ปิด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 ก่อนปิดก่อน ปิดประตูก่อนเหี้ย
ฟุกฟุกมาเก็บยาตรงนี้เก็บยา
นั่นไงกูหมามาแน่เลยไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลย
นี่นี่ฟุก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 
มุดได้ปะมุดได้ปะกูมุดได้ปะไอ้กูมุดไม่ได้
ได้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 
ไอ้กูมุดไม่ได้
มันเดินมาแล้วฟุก กูได้เสียงเท้า
มันจะแตกเราปะวะ
โอ้โหบ้า มันอยู่มันอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู มีเสียงอยู่แถวหน้าประตูอะมันหยุดหยุด
มันอยู่หน้าประตูเราแน่เลย
มันหยุดมันหยุดมันหยุด
เชี่ยตัวเหี้ยแล้ววะ
ได้ยินเสียงคำรามอยู่
เชี่ยกูได้ตัวเหี้ยแล้ววะ
คำรามหน้าประตูเลยเพื่อน
ไอ้หน้าประตูเราเลยนะเนี่ย
อยู่หน้าประตู เอ้ยมันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดิน มันไม่ไปมันไม่ไปมันไม่ไป
ไอ้มันมาหาเราไอ้เหี้ย
แล้วมึงถืออะไรอยู่วะ
ไอ้มันมาหาเราไอ้เหี้ย
ไหนกูยังไม่เห็นมันเข้ามาเลย
เหี้ยตัวเหี้ยนี่ปะ
ไหนไหนไหน กูฟุ
กูไม่รู้กูไม่เห็น เนี่ยอยู่หน้ากูเนี่ย
ทำไมกูไม่เห็นวะไหนฟัง
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่นี่นี่ ชิ้นนี้ปะ
ส่องไฟดิ
ตัวเหี้ยแล้วใครอ่ะ มือมึงเหรอ
มือกูมือกูมือกู
มือมึงเหรอ ใช่เหรอวะ เออเฮ้ยเชี่ยวออกไปทำไม กูกลัว ไอ้สัส
นี่นี่ฟูฟูฟูมาเอามาของตรงนี้ฟู
ไอ้กูกลัวไอ้
นี่เอาของตรงนี้เอาของตรงนี้ยาที่มันเป็นยา
ไหนวะเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเก็บได้ไหม
เก็บไปแล้วกูกูเก็บกูมีกูถือไปแล้วไอ้
ทำไมเก็บไม่ได้วะ
ไอ้มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ยาไม่ใช่เหรอ
ไอ้น็อต ไอ้น็อตอะไรวะโฟ
เฮ้ยไอ้มันล่องหนไอ้มันเป็นผีล่องหนไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เอ้ยสัตว์เมื่อกี้กูเห็นเลยกล้องไอ้สัตว์เชี่ย
ไหนวะ
เมื่อกี้มันเป็นผีล่องหนไอ้เหี้ย คำหยาบเต็มในคลิปนี้คำหยาบเต็ม
ไม่เจอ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 
ไอ้ ไอ้กูกลัว
ตามพี่ไป
ไอ้กูกลัวไอ้มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
นี่นี่
ไอ้อยู่ไหน
นี่นี่หน้าประตูออกมาออกมา นี่นี่
ไหนวะ
นี่เลย
เฮ้ยปิดประตู
แต่เรามันมีนี่เฮ้ยเจอลูกกระสุนเจอลูกกระสุน
แต่ไม่มีปืนไอ้ไม่มีปืนไอ้ไม่มีปืน
เรียบร้อย เปิดเปิดอันนี้ได้ไหม
กล่องเปิดหาเปิดหาดิ
ก็เปิดไม่ได้
เปิดได้ ไม่มีอะไรเลยไอ้ ไม่มีอะไร ไอ้กลับมาแล้วไอ้มันกลับมาแล้ว นี่เสียงเหี้ยอะไรไม่รู้
เออ กูมุด กูมุดที่นอนอย่างเดียวอะ
กูมุดอย่างเดียวกูมุดด้วยเพื่อนกูกลัว
มันอยู่ไหนวะทำไมไม่เห็น
ล่องหนไง
โอ้ก็เกิน
ให้เป็นผีล่องหนน่ะน่ากดมันเลย
มันจะสู้ยังไงวะ
ไอ้เราเราเรายอมแพ้ดีกว่า กูกลัว
มามามา
แล้วมันมึงพากูไปดิ
โอ้โหออกมาออกมา
กลัว
เฮ้ยตกใจ
เฮีย ถูกใจมึงเหมือนกันแหละ
ไหนไหนไหน
ว่าเป็นนี้วะ
ขวา
ว่าเราต้องเล่นเราต้องเล่นเกมให้จบวะ
ขวา นี่นี่เข้ามาหน่อย
เราต้องเล่นเกมให้จบวะ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มีอะไรวะยา I M M ทู M ทูแล้ว
เรามีอะไรอยู่ในมือแล้วไม่รู้ กูจะกลัวแม่งทำไมวะกูถามแค่นั้นแหละกลัวทำไมวะ กลัวทำไมวะปะปะปะ
นี่ฟุกทำไมเก็บอันนี้ไม่ได้วะ
ไม่รู้เรามีอยู่ที่มือไงเรามีอยู่
เฮ้ยคนพบ มีปืนด้วยเอ้ยเจอกระสุนอีกลูก
ไอ้ตรงนี้ไม่มืดป่ะ มึงนำให้กูหน่อย
เฮ้ยเรามีไฟเรามีไฟ
นำทางนี่นำทางนี่เพื่อน นำทางนี่เพื่อน นำทางนี่ไอ้
แป๊บแป๊บแป๊บ เจอกระเป๋า ทางนี้ไม่เกี่ยว เฮ้ยเสียงอะไรวะใครโยนอะไรอ่ะ
กูกูถือกระป๋องเมื่อกี้
ถือทำไมวะ มันตามเสียงมันตาม
เหรอ ไอ้
เปิดปืนเปิดปืน
ไอ้ปิดปิดปิด กูกลัว อันนี้อะไรอ่ะ
ห้องนี้ไม่มีที่ซ่อนเลยนี่
อันนี้อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ อ่ะ
ไอ้ปืนไหนนะปืนนั่นล่างไอ้ ปืนไหนปืน มึงเห็นปืนเปล่าเพื่อน
ฟูฟูออกไปกูฟูฟูกูเจอนาฬิกากูไปเผลอกดนาฬิกา
ไอ้กูเปลี่ยนไม่เป็นกูเปลี่ยนเปลี่ยนปืนไม่เป็นไอ้กูเปลี่ยนปืนไม่เป็น
ฟูฟูฟูออกมาออกมา เร็ว
มันมาแล้วไอ้กูกูไม่มีกระสุนปืนกูไม่มีกระสุนปืน ไอ้
กด รอดไหม
ไปไหนไม่รู้ไอ้กูไปไหนไม่รู้เฮีย ไอ้สัตว์ยัดแม่
ว่าอยู่มันคืออะไรวะ กูมีกระสุนปืนกระสุนปืนอยู่นี่
กูปิดห้องก่อน ไอ้กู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 กลัวกูกลัวกูกลับกูกลัวไปอยู่ใต้เตียงที่ไหนไม่รู้สักแห่งไอ้
อยู่ใต้เตียงกูไม่มีเตียงกูเอ้ย
ไอ้มันอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่อยู่ห้องอีกฝั่งนึง
ไอ้กูกลัว
ร้อยรอดไปก่อนร้อยรอดไปก่อน ได้แล้วแม่ เดี๋ยวไปแล้ว
มันอยู่กับกูไอ้เหี้ย
ใช่
มันอยู่ในห้องกู
แล้วฟุกมันอยู่ไหนวะ
ก็อยู่อ่ะมึงเห็นที่เกิดปะ
เอ้าตายอ่ะ
ไม่ไม่ได้ตาย มันอยู่กับกูอ่ะ มันอยู่หน้าห้องเลย มันกำลังขู่อยู่อ่ะ
แล้วมีกระสุนปืนจากไหน
ไอเห็นบ้าทางประตูประตูขาวฝั่งนู้นอ่ะ ที่เปิดอ้าไว้อ่ะ
อ่า
นั่นแหละกูเดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เข้าห้อง
กูรอไปอีกฝั่งนึงแล้ว
ไอ้มึงโยนกระป๋องเหรอ
อ่าฮะกูรอไปอีกฝั่งนึง
มันไปยังวะ
ไม่รู้มันน่าจะไปทางประตูเอ้ยมันน่าจะไปทาง
มันอยู่หน้าบ้านประตูกูไอ้
ไม่ไปเลย
มันอยู่หน้าประตูกูเลย
ไหนวะ ไปได้ไง
ไอ้มันเปิดประตูกูแล้ว เฮ้ยมันไม่มันไม่เข้ามาว่ะมันเปิดประตูเฉยๆ
กูของมัน
อ้าว
มีปืนมีปืน
อ้าวไอ้เหี้ย